สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะค้นคว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ AOT นะครับ AOT เป็น part ที่ 3 อัปเดตต่อเนื่องกัน 3 อาทิตย์ติดนะครับผม นะครับ part ที่ 3 แล้ว part แรกก็ ผมเข้าไปดูบริษัทที่มีการนำหลักทรัพย์ไปวางประกันในบัญชีมาร์จิ้นประจำเดือนมกรา นะครับ2568เพื่อนๆเข้าไปตามดูได้นะมีประโยชน์มากนะ อย่างน้อยๆก็เข้าไปขอหุ้นทิ้งไว้เดี๋ยวผมมาเปิดให้ว่าหุ้นที่ตัวเองอยากรู้เนี่ย มันมีการนำหลักทรัพย์เนี่ยไปวางประกันในบัญชีมาร์จิ้นเยอะมากน้อยขนาดไหนบ้างนะครับผมหรือก็เข้าไปดูเผื่อหุ้นที่เพื่อนๆกำลังสนใจอยู่เนี่ย ผมเปิดให้ดูเนาะ ในคลิปนี้แหละนะครับผมหรือไม่ก็เข้าไปดูวิธีเปิดดูเองเลยก็ได้แล้วผมสอนเลย พาเข้าไปดูเลยนะใน EP นี้ EP นี้เป็น EP 2 แล้ว นะครับ ฝากด้วยแล้วก็ EP สุดท้ายนะครับ WHA นะครับผมนะ617 EP ที่617นะครับเป็น EP แรกฝากด้วยนะครับ เรามาดูกันที่ AOT นะครับ AOT ตอนนี้เขาก็ ยังคงมาย้ำ แนวรับแถวๆ 41.50 บาท อยู่นะครับ แนวรับตรงนี้ ตั้งแต่คราวที่แล้วนะครับผมตรงนี้มีนัยยะมากๆนะถ้าหลุดตรงนี้ลงมานี่โอ้ โบเลยนะเพื่อนๆ 41.50 สำคัญมากๆนะครับ สำคัญมากๆ โอ้อาทิตย์นี้ผมไม่ได้เอา ข้อมูลขายช็อตมา ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวมาฝากอาทิตย์หน้าลืมไปเลยนะ อาจจะไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้ามาดูกราฟนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่า AOT เนี่ยเขาเริ่มยืนได้แล้วนั้นบนแนวรับ 41.50 เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาข้อมูลมาตอนนี้เลยดีกว่านะครับ มาสดๆกันเลยนะครับผม ก็เริ่มจากวันที่ 24 สิ้นสุดวันที่ 28 นะครับ ทั้งอาทิตย์เลย ค้นหานะครับ เฉพาะเอาเฉพาะใน local นะ อยู่ที่ local นะ 17,930,500 หุ้น มาเทียบกับ 3 อาทิตย์ก่อนหน้าดิ เฮ้ย คุณพระมันเพิ่มขึ้นนี่นะ คือทั้งอาทิตย์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะเพื่อนๆจาก 14 ใช่ไหม มา 16 นะครับ แล้วก็กระโดดมา 17 ใน อาทิตย์ที่ 4 ของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ใน local คือใน TFEX เนี่ยเขายัง short อยู่นะ AOT เนี่ย นอกจากยังไม่มี การ cover short แล้วเนี่ย ยังมีการสะสม short เพิ่มด้วยนะครับ เฉพาะใน TFEX นะ โอ้ ก็นะครับ เพราะฉะนั้น AOT แนวรับที่ 41 บาท 50 ตังค์นะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับผม นะ ก็ รับไม่อยู่นะครับ ไม่อยู่นี่โบนะครับสำหรับใครที่ อยากจะเข้ามาสะสม ผมมองว่าตรงนี้เนี่ย ถ้าสมมติเพื่อนๆแบ่งไว้สัก3ไม้เนี่ย ตรงนี้สักไม้หนึ่งก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับผม เพราะว่าแนวรับตรงนี้มันค่อนข้างที่จะมีนัยยะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่แบบติดมาแบบโซนข้างบนเลยเนี่ย อย่างที่กลาง volume profile มาเนี่ย แถวๆ64 บาท เป็นบริเวณที่มีการ มีปริมาณการ มีปริมาณที่ มีการ ปริมาณการซื้อขายสะสมสูงสุด นะครับแถวๆนี้จากที่ผม กาง volume profile มานะ ก็ wait and see ครับผม wait and see ถ้าอยากจะถัวก็รอจับสัญญาณตรงนี้เนี่ย ปริมาณการขาย short เนี่ยให้มันมีการ cover short คืนซะก่อนอย่าง 17 ล้านไปเหลือ 10 ล้านต้นๆ 11 ล้าน 12 ล้านลงไปเหลือ 9 ล้าน อะไรค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้มันยังเป็นขาขึ้นของการสะสมการ short อยู่นะครับ อาทิตย์หน้า AOT ก็หวังว่าจะขึ้นมาแถวๆ45 บาท 50 ตังค์ให้ได้สักก่อนนะครับถึงจะดูดีเนาะเราถึงจะมองภาพขึ้น1ย่อ2แล้วไป3นะครับผมไม่งั้นก็ เด้งขึ้นมาแล้วมันไม่ผ่านแถว 56% เนี่ย56แถว56 บาทเนี่ยถ้าขึ้นมาแล้วมันไม่ผ่านไปขึ้น3ไม่ได้เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น X เขาก็จะทำ small x wave ต่อนะครับ เนี่ย เด้งขึ้นมาไม่ผ่านก็จะเป็น x แล้วลงต่อถ้าเกิดขึ้นไป1 2 3แล้วเบรกขึ้นไปได้เนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น impulse wave เป็น cycle ใหม่นะครับนะ อันนี้คือสำคัญเลยแนวต้านแถวๆ56 บาทนะครับ เป็นแนวต้านสำคัญถ้าเขาไม่ทำ low ใหม่นะถ้า low ยังอยู่ที่เดิมนี้นะเพราะผมกาง retracement ลงมาจากคลื่น B ลงมาหาคลื่น C ตรงเนี้ย low เนี่ย 61.8% มันอยู่ตรงที่แถวๆ55 บาท 55.75 56 อยู่แถวๆนี้นะครับก็เป็นแนวต้านที่มีนัยยะอีกแนวต้านหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาวัดกันอีกทีหนึ่งแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ขึ้นมายืนที่ 45.75 ให้มันได้ก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับ AOT แล้วก็มาเฝ้าปริมาณการขาย short สะสมของเขาอีกครั้งหนึ่งนะว่ามีการ cover short คืนหรือยังนะครับ เรามาดูกันที่ หลักทรัพย์ที่มีการ บริษัทที่มีการนำหลักทรัพย์ตัวเองเนี่ยไปวางประกันในบัญชี Margin นะ เรามาดู AOT ดิ นะครับมันเป็นยังไงนะครับ AOT จัดอยู่ในลำดับที่345นะครับผมนะหุ้นที่เขาเอาไปวางเนี่ยอยู่ที่อยู่ที่ 16,700,000 กว่าหุ้นคิดเป็นนะครับ คิดเป็น 0.12% นะครับโอ้ถือว่าไม่มีนัยยะไม่มีนัยยะนะ ผมมองว่า ไม่น่ากังวลเท่าไหร่ AOT นะในส่วนนี้นะครับสำหรับการโดน force sell นะไม่น่ากังวลนะครับ <coughs> โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ AOT นะครับผม โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น <coughs> ให้เขาซับแรงขายไว้ก่อน AOT นะ ผมไม่ได้ชี้นำหรือ ให้เพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ควรใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยย้ำนะครับนี่เป็นเพียงการแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันผมไม่ได้ชี้นำนะครับขอความกรุณาแล้วก็ ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็มีหนังสือมาแนะนำนะครับผมเล่มที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นหนังสือที่ผมอ่านจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับกราฟ pattern การนับคลื่น Elliott Wave Small X Wave Large X Wave ที่ผมเปิดกราฟแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆบ่อยๆหรือแม้จะเป็นหนังสือที่เอาไว้ดูพื้นฐานสำหรับหุ้นตัวไหนพื้นฐานดีพื้นฐานไม่ดีดู DE ยังไงดูงบกระแสเงินสดยังไง Price Book Value แบบไหนมันดีไม่ดีนะครับผมนะการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในความรู้นะครับผมลิงก์ด้านล่างเนื้อหาผมแปะลิงก์ทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกอ่านกันได้นะครับ